โอเคเราก็เข้ามาอยู่ในเกม Dead by Daylight Mobile ก็ตามที่ลงใน story ไว้เลยนะ แล้วก็ตั้งโพลเอาไว้ก็มีแต่คนโหวตว่าผมเป็น killer ก็จับไปครับ ก็งั้นเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมกันเลย perk ก็ตามนี้ แล้วก็ของเส้นเนี่ยก็จะเอาเป็นโมลี่แดงไป โอเค เข้าไปดูในเกมมาเลย ถ้าพูดถึงเรื่องชำนาญ map นี้ผมติดลบเลยนะ เพราะว่าผมไม่ชำนาญ map เลย เอ่อ map อะไรอะ อืมโอ้ ทำอะไรกัน ว้าว อืม แปลกๆนะเราอะเดินแปลกๆนะ บอทปะเนี่ย บอทหรือเปล่า ก็อาจจะได้ยินเสียงผมซื้อน้ำมูกนะ เพราะว่าตอนที่ผมอัดคลิปนี่คือผมเป็นไข้อยู่ ตอนไปโรงเรียนก็ปกติดีแล้วแหละ โอเคล่วงหนึ่ง อืม เมื่อกี้เครื่องมันระเบิดตรงไหนนะ ตรงนี้ไหม ไม่ เครื่องระเบิดตรงไหนวะ เมื่อกี้ผมไม่ทันได้ดูนะ เดี๋ยวกลับไปเช็คตะขอนิดนึง โอ้ ที่เดิมเหรอเนี่ย อ่ะ เมื่อกี้เล่นพลาดนะ พลาดจริง ไม่น่ารีบฟันเลย มอลลี่ไปเลย อือ โอเค อีกสามคน ผมไม่ค่อยใช้ skill นะ อุ๊ย เอ้า ลากปุ่มเดินแล้วมันไม่เดิน งึด อืม โอเค ไม่โดนได้ไงเนี่ย hitbox มหัศจรรย์ เรียบร้อย ตึน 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 ผมวืดบ่อย นั่นแหละครับ กัปตัน ผมเลยไม่ใช้ skill ใช้มันก็ได้ แต่เขาหาว่า bot หันซี่ ไหนเว้ย ไหนเว้ย หึ รอยเท้าไปไหน กลับที่เดิมมันน่ะ เอ้า โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย บอกแล้วเลยฆาตกรไม่เป็น ไม่ว่าจะได้ไอเดนหรือว่า Dead by นี่ก็คือเหมือนกันหมดเลยนะ ชอบทำเซอร์หาย โอ้เน็ตกระตุก เอ้า อันนี้คือเน็ต ping ใช่ไหม เอ้า ศพหาย เอ้า เน็ต เน็ต เน็ตผม ping หรือเน็ตมัน ping อ่ะ น่าจะเน็ตมันนะ เอ้า แล้วมันไปล้มตรงไหนวะเนี่ย ผมว่าผมไม่เสียเวลาไล่มันดีกว่า ไปทำอย่างอื่นดีกว่า อืม เมื่อกี้ผมตีมาล้มตรงนี้แล้วถ้าเน็ตมันปิงมันจะไปล้มตรงไหนอะ โอเค อยู่ข้างบนเหรอ ชัวร์ โอเค เกมนี้จบไวอยู่เหมือนกันนะ โอเค มันมาช่วยที่ตะขอ โอนี้เนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งนะที่รู้สึกว่าโมลีนานมาก ไม่ชอบตรงนี้แหละ เฮ้ย เธอมาช่วยที่ตะขอตรงนี้แล้ว เล่นทิ้งรอยเท้าเป็นกองเลย มีคนทำลายโทเทมผม แล้วเขาไปไหนแล้วเนี่ย วิ่งตามรอยเท้าอย่างเดียวตอนนี้ แล้วรอยเท้าจะวิ่งไปไหนเนี่ย เฮ้ย อ้าว อ้าว รอยเท้ามันสิ้นสุดแค่นี้ อืม เดี๋ยวนะ ตรงนี้มีไหม ไม่มี ว้าว มันหายไปไหนกัน เจ๊อยู่เปล่า ไม่อยู่ พังไปก่อน เฮ้ย ทำไมเครื่องนี้มัน ตอนนี้ไม่มีนี่ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้หนู เฮ้ย เฮ้ย ไอ้หนู เรียบร้อย ค่อยกลับมาค่ะ มันใช้ทนทานยากไปแล้วมั้งไม่แน่ใจ ส่วนอีกคนนึงมันอยู่ไหนเว้ย อยู่นี่ปะ คนหนึ่ง ไม่ เฮ้ย เมื่อกี้ขึ้นอะไรไหม เฮ้ย ทำไมคามาตรงนี้เนี่ย ถ้าผมโมลี่ไปมันจะลงหลุมได้ไหมเอา ไม่คุ้มกัน เฮ้ย เดี๋ยวเราเท้าไปทางนี้ ข้างบนสินะ ไม่ใช่เหรอ อ๋อ ใช่ คนนี้ขอเข็ดๆ ทำให้ผมต้องหาทั้งแมป เอ้า เดี๋ยว ลืมดูว่าเขามาชุบกัน ไอ้หนูได้เวลาบอกแล้วแหละว่าอีกคนนึงอยู่ไหน คิดว่าอีกคนนึงอยู่แถวนี้ไหม สวย สวยครับ เอ๊ะ เมื่อกี้ผมกดแรงหรือว่ากดอะไรมา จำไม่ได้ โมลิสามตัว อืม ก็จบไปแล้วสำหรับเกมที่หนึ่งนะ ก็ตามนี้